วันนี้นะคะก็จะมาพูดถึงในส่วนของการเรียนภาคทฤษฎีนะคะ ที่โรงเรียนสอนขับรถนะคะ เมื่อสมัครเข้ามาเรียนแล้วนะคะ เราก็จะได้หนังสือเรียนแบบนี้นะคะ3เล่มเนาะหนังสือเรียนแบบนี้เลย3เล่มนะคะ เล่มแรกก็จะเป็น เนื้อหานะคะ ในส่วนของ การเรียนในเรื่องของกฎจราจรการขับขี่นะคะ ซึ่ง ข้อสอบก็คือจะออกเนื้อหาในนี้นะคะ แต่ว่าทางโรงเรียนนะคะจะมีแค่ภาษาญี่ปุ่นกับภาษาอังกฤษเท่านั้นนะคะ ยังไม่มีภาษาไทยเนาะ และส่วนที่2นะคะที่คนถามเข้ามากันเยอะมากๆนะคะ คือแนวข้อสอบว่ามีแนวข้อสอบให้ไหม เล่มนี้นะคะ ที่สุดนะคะจะเป็นแนวข้อสอบ ทั้งหมดนะคะ จะเป็นแนวข้อสอบทั้งหมดเลย แนวข้อสอบทั้งหมดที่ออกสอบนะคะ ก็จะอยู่ในนี้นะ ซึ่งข้อสอบจริงๆก็ ออกประมาณในนี้เลยค่ะ ไม่ได้แตกต่างจากในแนวข้อสอบเลย สำหรับศึกษาแล้วรู้สึกว่า แนวข้อสอบยากกว่าข้อสอบจริงอีก <laughs> ก็คนที่เรียนนะคะก็อ่านทบทวนในนี้นะคะ จะเป็นแนวข้อสอบ แต่ก็จะเป็นภาษา ญี่ปุ่นและภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ เล่มนี้ก็จะเป็นในส่วนของการ วิธีการขับรถนะคะ แล้วก็วิธีการในการขับข้อสอบ แนวการปฏิบัตินะคะ ในการภาคปฏิบัติเนาะและในส่วนของนักเรียนนะคะ ที่เรียนกับโอซาวะนะคะ ทางโรงเรียนนะคะก็จะมี แนวข้อสอบเนาะที่เป็นผ่านแอป ตัวนี้จะเป็นแนวข้อสอบ ตัวนี้จะเป็นการสอบออนไลน์ของกว่าจะเป็นสอบออนไลน์นะคะ ตัวนี้จะเป็นสอบออนไลน์เนาะ แต่ถ้าเรายังไม่สอบเนี่ย เราสามารถที่จะซ้อมทำข้อสอบได้ ภาษาจะมีภาษาอังกฤษ จีน โปรตุเกส เวียดนาม อันนี้นะคะจะเป็น แนวข้อสอบที่เราสามารถลองทดลองทำได้นะคะ ข้อสอบก็จะ มีจำนวนเท่ากับข้อสอบจริง แล้วก็จับเวลาเหมือนตอนสอบจริงเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นข้อสอบคาริเมงและข้อก็คือ 50 ข้อ แล้วก็ข้อสอบ 95 ข้อ ก็จะมีหลายชุดนะคะ ให้เราลองทำ ข้อสอบก็จะเป็น
左折するとき、歩行者や高齢者などを巻き込まないため、
ถูกผิดนะคะ แล้วก็มีเสียงอ่านให้ ถ้าใครไม่เข้าใจก็
から離れて左折し
ถ้าเข้าในคอมก็สามารถที่จะกดแปลเป็นภาษาไทยได้ แต่ภาษาไทยมันก็จะแปลจาก Google นะ มันก็จะงงๆนะคะ เราก็คือสามารถที่จะเข้ามาซ้อมทำได้ ก็คือเป็นข้อกาถูกผิดเหมือนตอนสอบจริงเลย พอเราทำครบนะคะ เขาก็จะมีเฉลยให้ค่ะ
左折するとき。